สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ วันนี้เวลา 13:55 นาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังโรงเรียนบัวขาว อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ทรงเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสว จังหวัดกาฬสินธุ์ครั้งที่ 5 ซึ่งโปรดให้ออกหน่วยปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยแพทย์พระราชทาน โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกุฉินารายณ์ โรงพยาบาลกาฬสินธุ์ โรงพยาบาลนาคู และโรงพยาบาลยางตลาด โดยมีแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความชำนาญเฉพาะทาง ให้บริการตรวจโรคทั่วไป ทันตกรรม และแพทย์แผนไทย ด้วยมีพระปณิธานที่จะให้ประชาชนได้รับการดูแลรักษาด้านการแพทย์และการสาธารณสุขอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม ซึ่งวันนี้มีประชาชนมารับบริการ 498 คน ส่วนใหญ่ป่วยด้วยโรคกล้ามเนื้อและกระดูก ระบบทางเดินอาหาร และโรคระบบทางเดินหายใจ โอกาสนี้ทรงเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้ารับเสด็จ พร้อมพระราชทานเครื่องแบบนักเรียน สมุดวาดภาพระบายสี ชุดของเล่น แก่เด็กนักเรียนโรงเรียนบัวขาว จากนั้นทรงเยี่ยมผู้ป่วยนำเฝ้า 7 ราย ซึ่งรายแรกป่วยด้วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว รายที่ 2 ป่วยด้วยโรคสะเก็ดเงิน เบาหวาน ไขมันในเลือด ตับอักเสบ รายที่ 3 เป็นโรคสมองพิการ โรคหอบหืด โรคลมชัก รายที่ 4 ป่วยด้วยโรคภาวะเม็ดเลือดขาวต่ำตั้งแต่กำเนิด รายที่ 5 เป็นโรคทาลัสซีเมีย โรคหัวใจโต รายที่ 6 เป็นมะเร็งเต้านมขวา และรายที่ 7 เป็นโรคเท้าปุก ในการนี้มีพระปฏิสันถานกับผู้ป่วย และทรงรับผู้ป่วยทั้งหมดไว้เป็นคนไข้ในพระอนุเคราะห์ ต่อจากนั้นพระราชทานเข็มเครื่องหมายกรรมการ และอนุกรรมการ เข็มเครื่องหมายพอสว เข็มพระนามาภิไธยสว และโล่แก่เจ้าหน้าที่และอาสาสมัครพอสว เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ทั้งนี้จังหวัดกาฬสินธุ์เป็นจังหวัดแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสว ลำดับที่ 52 ตั้งแต่ปี 2553 จนถึงปัจจุบัน มีแพทย์ทันตแพทย์เภสัชกร พยาบาลวิชาชีพและอาสาสมัคร รวมจำนวน 3,613 คน โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกพอสว จังหวัดกาฬสินธุ์เฝ้า และทรงนำขับร้องเพลงเลือดหยดเดียว ซึ่งเป็นบทเพลงในพระนิพนธ์ พร้อมพระราชทานพระดำรัสเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานเพื่อประชาชนต่อไป
ปอสว เป็น องค์กร ที่ทำให้ประเทศ เจริญขึ้น เป็นอันมาก เพราะว่า สิ่งแรก ที่เรา จะต้องพัฒนา ในการพัฒนาประเทศชาติ เราต้องพัฒนา บุคลากร ประชาชนของเรา ให้มี สุขภาพ ที่ดี อย่างที่ น้องๆ พอสว ทุกคน กำลังทำอยู่ เมื่อมีสุขภาพที่ดีแล้ว ก็จะสามารถ ฝึก ตน โดยการเล่าเรียน มาตามสาขาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสาขาที่เป็นวิชาการ หรือสาขา อาชีพ ก็เป็นเรื่องที่ ดีทั้งนั้น ไม่ถือว่าใครด้อยกว่าใคร